สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม
ไทยไฟ
ปิดแอป อย่าลืมกดติดตาม ให้ถึง 1,000 subscribe Free Fire มาจากไหน มาเราจะมาหาคนหาก่อนมาเร็ว แอมมีคนเล่นคือ
อาจจะใช้อันนี้
แอมซีมอนปาวานแล้วก็ซีมอนเล่นเปล่าเล่นแอบเปล่า
คน
โอเคมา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  ให้น้องเป็นคนหาหรือคนซ่อนก็ได้ถ้าเราก็ถามน้องถ้าเกิดน้องวิ่ง เอ้ยต้องให้น้องต้องตามใจน้องอะ โอะไรออกซีมอนยังไม่ต้องน้อยซีมอนเป็นอะไรก็ได้เหมือนคลิปก่อนนี้
เดี๋ยวมาม่อน ผมไม่น้อง
โอ้ยออกพี่แอบบานออก ยิงชุบ ชุบพี่พีเป็น เดี๋ยวพี่ไปนับก่อน หนึ่งหนึ่งถืออะไรหนึ่งถืออะไร30พอ โอเคหนึ่งสอง10เปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับ มุมกล้องเรียบร้อย ไปอุ้ยกล้องสะบัดอีกแล้ว เราก็จะไปหาปิดพัดลมก่อน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงประวานตอนระหว่างนับมาว่าประวานน่าจะไปทางนี้ จะลองไปหาดูก่อน อยู่ด้วยกันในเวลา ตำรวจมาแล้วครับ ดึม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  ไปไหนกัน ไม่เจอ เราจะไม่หาแบบอย่างนั้นนะเราต้องไปหาหน้าบ้านนะเพราะว่าซีมอนกับ แอมไปหน้าบ้านนะทุกคนได้ยินเสียง มาทางนี้ เออเรายังไม่ได้เช็คหลังโอ่งเลยนี่ ไปไหน หายไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว หานานแล้วนะทุกคน ตรงนี้มีไหมโอ้ไม่มีเลย ไรวี่แววคนแอบจริงๆในเข่งในเข่ง อยู่ไหนกันนะ ไม่มี อุ้ยหมาเต็มเลย อุ้ยไม่มีคน เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีที่แอบตรงนั้นได้ในหนึ่งที่ทุกคนกองฟางนะ แต่เรายังจะไปหา เฮ้ยไอ้โป๊ะประวานนี่ไงเมื่อกี้พี่ที่เสียประวานไปทางนู้นอะใช่ป่ะ ใช่ป่ะประวานวิ่งผ่าน
มันไปขี่
วัน เอ็มก็น่าจะแอบแถวต้นมะขามนี่แหละแล้วมีนอนเยอะด้วย น่าจะแอบหลังกองฟางใช่ไหม แอบหลังกองฟางอะ โป๊กซิมอน แอมก็ต้องอยู่หลังกองฟางดิถ้าเกิดซิมอนมาแล้วอะ โป๊กแอม เนี่ย ประวานเป็นนะ เดี๋ยวพี่ประวานถือกล้องได้ปะ
ประวานเป็นนะ
ถือกล้องได้ปะ ถือได้นะอย่าให้กล้องตกนะ เอาประวานนับตรงนี้เลยละกัน60 ถึง60นะ
ตรงไหน
ถือตรงเนี้ย
ตรงไหน
อ่ะประวานนับเลย นับหนึ่งเลย
หนึ่ง สอง
หลับตาด้วยนะ
สาม
หลับตาแล้วก็ถ่ายตัวเอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 5 5 5 5 16 5 17 5 18 5 19 60คน ป้องชิป้องชิมอน ชิมอนอยู่นั่นครับ จะไปหาต่อ อะไร เด็กดื้อต้องด่วน ป้องพี่พี พี่พีอยู่นู่นนะ
ต้องหากับซีมอน
พี่พี
ไม่ถ้าไปแอบอยู่ใกล้ๆเลยไม่อยู่ไกลทำไมหันมาหาตัวเองตลอดเลย จะถือหา
อาเด็ก
ไปหาแอมดิ ไปหาทางไปเดี๋ยวตะกล้องถือให้จ้ะ
เอ้ย ผมไม่ต้องถือมีคนช่วยถือแล้วครับ
โคตรเดือดเลยวานรู้ไหมเขาตามเรามาทุกฝีก้าวอะ
ใครอะ
แอม
อ๋อ มารู้แล้ว แอมต้องตรงรถอะไรสักอย่าง
วานแล้ววานไปไหนเลย เดี๋ยวพี่จะลองทำกล้องเนี้ยหานะ บอกไม่ได้ไง นี่ แล้วกล้องคันเทพไม่มาวะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะ
แอม
พี่แอมอยู่ไหนพี่แอม เมื่อกี้ ไปเลยครับคุณจะไปหาที่ไหนกันครับ เล่นแค่แป๊บเดียวพอละกัน
ไม่เจอ
ถ่ายคลิปแป๊บเดียวเอง อู้ หา มาเร็วอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงนี้ก็มี
เห็นแอมเปล่าเมื่อกี้ซีมอนยังวิ่งกับแอมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่อะไรไม่พี่เห็นกับตาเมื่อกี้เนี้ย
ตรงนี้มา
นี่ถ่ายมุมนี้อ่ะทุกคนนี่ ทุกคนถ่ายมุมนี้เลย
เดี๋ยวพี่ให้
เรา ประมาณนี้พี่ถ่ายอย่างนี้อ่ะไปประมาณดูดิได้ปะมาดูกล้องได้ปะ เห็นหน้าพี่ปะ โอเคไป
เอาวันก็จบ
ไปไหนแล้วพี่เมื่อยมืออะประมาณ โคตรเมื่อยมือเลย
จะแอมหน้ากับบ้านถ้ากลับบ้านถ้ากลับบ้าน
อะ ตรงนู้นก็ได้นะ
เอาค่ะ
ที่รถหรือเปล่า
แอม
ทางกองฟาง กองฟางกองฟางกองฟาง ไปมอนบุก
มองว่า
ตอนนี้ซีมอนบุกแล้วเรียบร้อยตอนนี้ซีมอนกำลังไปหาแอม เป็นไงบ้าง
แอมบอ เจอแอมแล้วบอ
เจอแล้วมัน อ้าว ชี้ทำไมอ่ะ เฮ้ยทุกคนอะไรไหมครับ
เจอแอมด้วยนะ
โอ้โห
เจอแอมแล้ว
เจอแอมแล้วอ่ะโป้งดิ
ได้บ้างไหมคะ
โป้งเลยโป้งเผ็ดแล้วก็โป้งเลย
เมื่อกี้เห็นแอมวิ่งไปตรง
เป็นไงบ้างนี่มีความรู้สึกไงบ้าง
เมื่อกี้เจอ
ที่หาแอมไม่เจอ แอมมาอยู่ใกล้ประวานมากรู้ปะตอนแอบแรกๆอ่ะ พี่พีถ่ายไปแล้วด้วยอย่างนี้เลย แอบประวานไม่เห็น เดี๋ยวจะกล้องมาทางนี้ โอ้ยเห็นเท้าอะไร เห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหม
ติดอันเนี้ย
เห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหม ไม่มีคนอยู่
ไม่มี มืดจัง
เสียงดังนะทุกคนขออภัยนะครับ อ๋อ เอาแอมไปไหนแล้ววะเมื่อกี้นี่ยังเห็นแอมอยู่เลยอะแล้วแอมไปไหนแล้วอะ เอา เมื่อไรจะหาแอมเนี่ยจะหาแอมเจอเนี่ยคลิปมานานแล้วนะ อะตะวันปกว่าโป้งไม่ทันนะที่จะโป้งเลย เอออาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้เนี่ย
พี่แอมมือหน้าพี่
พี่เห็นมาเยอะแล้วพี่เห็นมาประมาณ10 กว่ารอบแล้ว ไม่อาจจะไม่ถึง10หรอกแต่พี่เห็นแล้วอะ นี่เอาไว้ข้างหน้าเลย มันหายากเกินไป เดี๋ยวคราวหน้าพี่ฮะ เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะสร้างกฎหน่อยเอ้าเจอกันแล้วเหรอ แอบตรงไหนอะ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปมีปัญหาสักนิดนึงนะครับ ผมก็เลยถ่ายได้แค่ผมกับประวานหาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับทุกคนประวานงงเลยว่าถ่ายอะไร